คุณหมอทำงานกับทีมงานกับเครือข่ายทำงานเรื่องนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็ทุ่มเทเต็มที่แล้วก็ต้องสู้กันกับเรื่องของ
ครับ
ทุนกับเรื่องการตลาดที่พยายามจะแบบสู้เรื่องนี้เต็มที่เนี่ยนะคะคุณหมอพยายามลดแต่เขาก็พยายามจะเพิ่มแรงต้านทานตรงนี้มันทำให้การทำงานตรงนี้มันยากขึ้นอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็มันมีแนวโน้มยากขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่าตลาดนี่มันใหญ่อะครับ
ค่ะ
ยอดเก็บภาษีที่สรรพสามิตรายงานอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเบียร์ 80,000 ล้าน ภาษีเหล้าอีกประมาณ 5-6 หมื่นล้าน รวมแล้วประมาณ2รายการรวมทั้งภาษีไวน์ต่างๆเนี่ยภาษีอย่างเดียวนะฮะประมาณ 150,000 60,000 ล้านเพราะฉะนั้นคิดว่ายอดขายกี่แสนล้านฮะ
โอ้โหมหาศาล
ไม่แปลกครับที่ตลาดมันใหญ่เพราะฉะนั้นอยากมีผู้เล่นรายใหม่ๆที่เข้ามาอยู่แล้วครับเพราะผลประโยชน์มันเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ
สิ่งสำคัญเรารณรงค์เพื่อควบคุมเราไม่ได้รณห้ามขายเราไม่ได้ห้ามดื่มแต่ขอให้ทุกคนทำตามกฎกติกาที่ถูกวางไว้
อืม ค่ะ
ผมในฐานะผมเป็นเจ้าพนักงานหน้าที่ตามกฎหมายต้องบอกตรงครับวันหนึ่งผมก็เกษียณวันหนึ่งผมก็ไม่ได้สวมหัวโขนนี้แต่ณวันที่ผมต้องสวมหัวโขนบทนี้ผมก็ต้องเล่นบางบทบาทและหน้าที่เพราะนั้นหลายเรื่องเราก็เห็นด้วยครับว่าเราอยากเชิญชวนรณรงค์เพราะว่าตั้งแต่มาถ้าคิดแบบเดียวกันนะครับ คนที่ยังไม่ดื่มคือเยาวชนเนี่ย
อืม
คล้ายๆกับคนที่ยังไม่เริ่มเป็นโรคถ้าคิดเหมือนโรคเรื้อรังนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์มันคือเครื่องดื่ม
อืม
เป็นคล้ายสารเสพติดที่ถูกกฎหมาย
ค่ะ
เพราะว่ามันดื่มแล้วก็จะติดมันเหมือนกันอยู่เพราะนั้นเราก็พยายามรณรงค์คนที่ยังไม่ดื่มก็จะคล้ายๆ
ค่ะ
primary prevention ทำไงให้คนไม่เริ่มดื่มก็ทำไงให้ช้าที่สุดที่จะเริ่มดื่มื
อืม อ ม
แต่ถ้าคนดื่มไปแล้วแต่ยังไม่ถึงติดรุนแรงก็ทำให้ดื่มให้น้อยที่สุด
ค่ะ
ถ้าสมมติเราห้ามเขาไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าคนติดจนกระทั่งมันกลายเป็นโรครุนแรงแล้วกลายมาบอกว่ารอให้จนกระทั่งเป็นมะเร็งเฮ้ยเราก็ไม่อยากให้เป็นนั้นเพราะเราทำไงให้เขาลดปริมาณถ้าเลิกไม่ได้ก็ลดปริมาณละไอ้การรณรงค์พักตับอะไรอย่างก็จะทำให้ไงคนเป้าหมายหลักคือคนที่ดื่มอยู่แล้วจะเลิกได้หรือว่าละได้มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันเพราะสุดท้ายแล้วคนสุขภาพที่ไม่ดีในประเทศเนี่ยมันก็ส่งผลทั้งผลผลิต productivity รวมทั้งภาระค่าใช้จ่ายในอนาคตของประเทศช่วยเราอยู่ด้วยกันนะครับแต่แค่ว่าแค่ไหนมันคงไม่มีคำตอบแบบเดียวณเวลานั้นเวลานี้นะเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะช่วยกันหลายมิติแล้วก็ทำงานกันหลายกลุ่มด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ